น้ำตาแตก ชีพีต้องหยุด ชีพีต้องเชื่อตัวเองบ้าง ดื้อที่สุดคือคนนี้ค่ะ Good morning ทุกคนนะคะ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่พีทเบรกไปนะคะ
Breath. So you want to move in and out through your nose, heart. You can bring them in back towards the center. Fold and twist a little deeper of your mat as you fold. Come back through to center, walk, asking yourself what your intention is today, what is important.
It seeks to tell the tale of presence. It asks you back and forth in the rocks still tumble.
And there, um, Russian but.
ทุกคนตรงนั้นน่ะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มันจะมีบล็อกตึกที่เป็นที่พักของคนงานก่อสร้างคอนโดตรงเนี้ยที่เพิ่งสร้างเสร็จแล้วมันเป็นแคมป์จริงจังเว้ยมันเป็นแบบว่าบล็อกตึกแบบสองสามชั้นขึ้นมาตรงเนี้ยตอนแรกมันบล็อกวิวพี่ตรงนี้หมดเลย แล้วพอเขาออกไปปุ๊บก็แบบเฮ้ยกลายเป็น park ที่แบบมองทะลุไปเห็น Inner London อยู่ด้านหลังว่ะความสุขเล็กๆของกะทิไหมจริงๆ อี morning routine ตัวเนี้ยคือพีททำมาได้ประมาณ สอง อาทิตย์ละ ยกเว้น part ที่ eat breakfast สวยๆ อันเนี้ยก็ไม่ได้ทำทุกวันนะคะ มีใครเป็นแบบพีทไหมคือเราไม่ใช่ breakfast person นะในการที่เราเป็นสาวสวยสุขภาพดีมิเชลโอบามา key secret หนึ่งก็คือมาจากการทานข้าวเช้าที่มีประโยชน์ คือพีทพยายามแล้วเว้ย แต่ไม่รู้สึกอยากอาหารตอนเช้าอ่ะ คือปกติอะพีทจะเปิดข้าวเช้าด้วยกาแฟก่อน And I feel like I've been living my life okay. ซึ่งไอ้ช่วงที่ผ่านมาตอนปลายปีต้นปีเนี่ยแหละก็เป็นช่วงที่พีทบอกทุกคนในคลิปสุดท้ายของปีว่าเออจะหายไปพักนะไป recharge นะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งผลสรุปว่าในช่วงสอง week ที่ผ่านมาก็ก็ไม่ได้พักขนาดนั้น ให้คะแนนตัวเอง ห้า เต็ม สิบสำหรับความพยายามที่จะพัก คือมันก็ยังมีทำงานบ้าง here and there อะไรเงี้ย แต่แต่แต่ถือว่าเป็นช่วง week ที่อาจจะมีทำงานบ้าง แต่พีทได้ take it slow มากขึ้นนะทุกคนมาดูดีกว่าว่าข้าวกลางวันคือมีอะไรบ้างนะคะวันนี้ เกี๊ยวอะไรเอ่ย ไอ้ก็เกี๊ยวกับน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเลยสิคะ ก็รู้สึกว่าเออจริงๆ เราก็ทำงานแบบปล่อยวางจิตใจไปแบบสบายๆ ก็ได้นี่หว่า เราก็เลยมี mental capacity เหลือเริ่ม habit พอมาเข้าช่วงปีใหม่ปุ๊บก็เป็นช่วงเวลาที่พี่รู้สึกว่ามันจะมีคนอยู่สองประเภท ก็คือคนที่แบบมีไฟฉันจะเป็นร่างใหม่คนใหม่กับคนที่แบบ oh my god เดือนมกราคมฉันยาวนานอะไรเงี้ยซึ่งพีทเนี่ยก็คือเป็น feeling สองอันนี้แบบปนๆกันอยู่ คนเราจะชอบแบบฉันจะเป็นคนใหม่แล้วฉันจะเริ่มใหม่เลยอย่างเงี้ยหลายๆครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่ เพราะว่ามันฉีกเกินไปจากสิ่งที่เราเคยเป็น ซึ่งจริงๆอะพีทไปอ่านมาเว้ยทุกคน เวลาที่เราจะสร้าง habit อะไรใหม่ๆอะให้เอา new habits อะไปผูกกับ old habits ให้มันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เราเคยทำมาเว้ย เราแปรงฟันอยู่แล้วทุกวันเป็น old habits แทนที่จะแบบไถ Twitter ไปแปรงฟันไป เคยนะเว้ย ฉันไถ Twitter ไปแปรงฟันไปนะ มันติดเบอร์นั้นเลย ก็หันมาฟังอะไรที่มัน empowerment เหมือนแบบ set tone สำหรับวันนี้ ตอนเช้าที่ปกติเราจะมี habit ที่คว้ามือถือแล้วก็นอนอ่านไปเรื่อยๆ พี่ก็อาจจะหยิบมือถือขึ้นมาดูบ้าง ซึ่งเป็น old habit แต่ว่าเราก็ผูกไปด้วย new habit ดูมือถือสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ฮึบโอเค ฉันไม่หลับละ แล้วก็ลุกขึ้นมาทำโยคะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเอามันไปผูกกับ habit ที่มีอยู่แล้วของเราอะมันอาจจะช่วยให้เราค่อยๆ สร้าง new habit ขึ้นมาก็ได้ทำไมบิวกี้ต้องกันซีนหมามีตลอดเลยอะแก อยากกินกล้อง นอกจากนี้ก็มีพาบิวกี้ไปหาหมอ น้องมีความหายใจแรงก็เลยพาไปหาหมอนะคะ ปอดโอเค หัวใจโอเคนะคะ จริงๆ เหมือนอาจจะเป็นหวัดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ยาตามอาการไป ตอนนี้ก็คือโอเคแล้ว นอกจากนี้ก็มีไปฉีดวัคซีนเข็ม สาม จริงๆอ่ะพี่ตั้งใจจะไปฉีดนานแล้วแหละ แต่ว่ามีความปวดหัวปวดเอยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยก็ตรวจ เอ ที เค พี ซี อาร์ ตรวจแม่งวนไปปลดล็อก skin จมูกทองคำเวอร์ เตชะบุญว่าที่อังกฤษเนี่ยทั้ง พี ซี อาร์ ทั้ง เอ ที เค เนี่ยก็คือสามารถสั่งมาจากของรัฐบาลแล้วก็ตรวจฟรีได้เลย เดี๋ยววันนี้พีชจะไปฉีดวัคซีนเข็มสามกันค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนช่วยดูว่านี่มันมีหมอกจางๆ หรือว่าฟ้าขึ้นแว่นฉันวะ <laughs> มองอะไรไม่ค่อย โอ้ โอ้ <laughs> ตอนนี้มองไม่เห็นหน้าจอกล้องแล้วนะคะ เพราะว่าแสงแยงตามากเวอร์ หลายคนเนี่ยคิดว่าจริงๆ แล้วช่วง December ปลายปีเนี่ยคือช่วงหน้าหนาว แต่จริงๆ ไม่ Deep Winter จริงๆ เนี่ยมาตอน January February แล้วเนี่ย ต้นไม้ข้างหลังก็จะใบไม้ร่วงหมดละ แล้วเดี๋ยวพอผ่านช่วง winter ปุ๊บ มันจะเป็นช่วง spring มันก็จะผลิขึ้นมาใหม่เป็น season ของมันนะจ๊ะ มองไม่เห็นอะไรเลย ฟ้าก็ขึ้นแว่น แดดก็แยงตา หลังจากฉีดวัคซีนมาทุกคนตอนนี้ สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากฉีด ไม่มีอาการอะไรเลย คือมีความเพลียแล้วก็ง่วงนอน ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่างดกาแฟ หรือว่าเป็นเพราะว่าขี้เกียจ เข็ม สาม เป็นไฟเซอร์นะคะ อาการไม่ได้หนักมาก ถ้าเทียบกับคนอื่นๆที่ได้โมเดอร์นาน่าจะแล้วแต่จุดฉีด บางจุดฉีดก็จะมีโมเดอร์นาบางจุดฉีดก็จะฉีดเข็ม สาม เป็นไฟเซอร์ แต่ว่า both qualified ฟรีตั้งแต่เข็ม หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยววันนี้สตีเวนเนี่ยจองเป็นเหมือน วี อาร์ เป็นเหมือนเล่นเกมแบบที่ใส่หน้ากาก แล้วก็เหมือนเข้าสู่โลกเสมือนจริงอะไร แล้วก็มีไปกิน afternoon tea กันที่ Sketch นะคะ ว่าจะใส่เสื้อพีชี่สีขาวตัวเนี้ยแต่ว่าเป็นไซส์แบบใหญ่ แต่หาไม่เจองงมากหรือฉันลืมเอาไว้ที่ไทยวะเลยอันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ ไซส์ small small ที่แปลว่า medium ไม่รู้จะถ่ายมาได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันจ้า
Maybe turn your hat legs up.
Zero. Going up.
You know like what's so shit about this outfit? There is zero pocket.
Oh, really?
<laughs> Yeah.
You have your back.
Yeah, I need to like carry the bag.
Maybe.
พอมาถึง วี อาร์ Center แล้วมันโคตรเฟี้ยวเลยทุกคน คือพอเราสวมแว่นปุ๊บ เราจะว้าไปที่เกาะเกาะหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะมีโซนต่างๆในเกาะ แล้วก็จะมีเกมหลายๆเกมให้เราเลือกไปเล่น อุปกรณ์ที่ใช้เล่นเนี่ยก็มีแค่เจ้าตัวแว่น วี อาร์ ตัว controller ที่เราถือในมือ แล้วก็มีหูฟังที่เขาก็มีให้อยู่แล้ว สวมแว่นปุ๊บก็คือวาร์ปมาอยู่ในเกาะทิพย์จ้าแม่ๆ แล้วก็ยิงปืนเล่นเกมเดินไปเดินมาเหมือนอยู่ตรงนั้นจริง ๆ เลย โคตร futuristic จนต้องถามตัวเองว่าแบบ เอ๊ะ หรือต้องซื้อมาไว้ที่บ้านกันนะ เนื่องจากว่าจากตรง วี อาร์ ไปที่ afternoon tea เนี่ย จริงๆ มันก็ไปได้หลายทาง นั่งแท็กซี่ประมาณ สี่สิบ นาที นั่งรถไฟประมาณเกือบเกือบสี่สิบ นาที เดินประมาณชั่วโมงกับอีก สิบ นาที วันนี้อากาศค่อนข้างเป็นดีๆ ก็เลยตัดสินใจเดินกันจ้ะ We're like thirty minutes in, just about halfway. Let's see if we will make it in time. ปึกบางมากแม่ บางยิ่งกว่าผ้าอนามัยปังเวอร์ใดๆตลาดข้างหลังก็คือหอม
Three hundred and forty-six minutes later.
หน้าฉันเริ่มหยาบกร้านลมเริ่มตีหน้า เริ่มออกอาการหอบเหนื่อย แล้วก็เริ่มคิดว่า เอ๊ะ จะโบกแท็กซี่ดีไหม แต่ว่า we're like twenty minutes away from our destination, so we're gonna try to push it.
Much, much, much later.
<sighs> นี้บอกตรงว่า I can't feel my legs anymore. เหมือนเป็นร่างเปล่าๆที่แบบ everything is like on the autopilot.
Three days later.
We are the champion. ในที่สุดพี่เขาก็เดินข้ามฟากลอนดอน หก กิโลมาถึงห้องชาสเกจฮะ ข้างในมีแบ่งเป็นโซนๆ เป็นบาร์ร้านอาหารพ่วงกันกับ art gallery นะคะ แต่ที่เด็ดของที่นี่เนี่ยไม่ใช่แค่ห้อง afternoon tea สีชมพู แต่คือห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำแบบไม่มีกำแพงแบ่งห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง แต่ว่าให้เข้าไปในแคปซูลไข่แทน ก็ไข่ใครไข่มันไปเลยสิคะ สาวๆ ข้างหลังเราก็คือแต่งตัวจัดเต็มมาก คือมันเป็นแบบ that kind of place that you dress up for แต่ว่าพิมเคยมาแบบสองสามทีแล้วอะไรเงี้ย so I'm just coming here in t-shirt, feel a bit underdressed, but ฉันรู้ว่าฉันสวย ฉันจะใส่เสื้อยืดก็ได้
It's good to do something different, I think. Kind of good to do that kind of thing every now and again.
ต่างคนต่างทำงานค่อนข้างเยอะได้มีเวลาที่แบบ off แล้วก็ไปทำอะไรใหม่ๆ บ้างก็ดีเหมือนกันอ๋อแล้วก็ได้มีทำ session ออนไลน์กับคุณหมอจิตแพทย์คนใหม่ด้วย น้ำตาแตก อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน โกรธตัวเองเพราะว่ารู้ว่ามีทางที่ดีกว่านี้ได้ เพราะว่าทุกอย่างมีทางออก เห็นว่าพีชน้ำตาแตกแล้วแบบไม่อยากให้กลัวกันนะทุกคน คือสำหรับพีชอะมันดีมาก เพราะว่าคืออาแชร์เลยละกัน คือพีชเนี่ยจะเป็นคนที่พยายามเข้าใจทุกคนทุกฝ่าย แล้วก็พยายามที่จะกด emotion ตัวเองเอาไว้ โดยเฉพาะพวกแบบความโกรธ ความเสียใจ เอาง่ายๆก็คือเอาตัวเองไว้ที่หลังอะชีพีต้องหยุด ชีพีต้องเชื่อตัวเองบ้าง ดื้อที่สุดคือคนนี้ค่ะ คือถ้าเราได้เจอกับ exercise หรือบทสนทนาอะไรบางอย่างที่มันแบบทำงานกับเราได้ ได้เผชิญหน้ากับ emotion ของตัวเองอะมันมันว้าวซ่านะ แต่ไม่ง่ายนะทุกคนบอกเลยว่าโคตรเหนื่อย กว่าจะเจออารมณ์กว่าจะค่อยๆ แกะไปทีละปมอะไรอย่างเงี้ยโคตรเหนื่อย มันเหมือนกับเวลาที่เราอยากจะสุขภาพร่างกายแข็งแรง เราก็ไปออกกำลังกายถูกไหมเราไปยิมอย่างเงี้ยเหนื่อยชิบหาย แต่ทำไมเราได้สุขภาพกายที่แข็งแรงคืนมา อันนี้ก็เหมือนกันพอเวลาไปหาหมอเวลาได้พูดคุย เวลาที่คุณหมอเขาถามไปลึกๆ ก็คือเหมือนเราได้มาเอ็กซ์ไซส์ได้มาเข้ายิมออกกำลังใจ อยาก normalize การไปพบจิตแพทย์ที่ไทยจริง ๆ ปีที่แล้วเนี่ยพีชมีพูดถึง morning pages ด้วยเนาะเขียนบันทึก สาม หน้ากระดาษตอนเช้าทุกวัน เขียนอะไรก็ได้ที่แวบเข้ามาในสมอง มันเป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วมันช่วยให้พีชผ่านช่วงเวลายากๆมาได้หลายครั้งแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ทำทุกวันเนี่ยแอบเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าหน้ากระดาษมันใหญ่อะแล้วกว่าจะเขียนครบ สาม หน้าได้เนี่ยจริงๆมันใช้เวลาในตอนเช้าค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังๆพีชจะเก็บ pages เอาไว้ช่วงไหนที่รู้สึกพลันมากๆ คิดวนอยู่ในหัวไม่หยุด สองสาม วันอะไรอย่างเงี้ยสำหรับพีชเนี่ย pages อะช่วยได้ สิ่งที่พีชอยากจะลองทุกวันในปีนี้เนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่า future self journal เขียนบันทึกกึ่งกึ่ง bullet ที่จะตอบคำถาม เจ็ด ข้อนี้กับตัวเองในตอนเช้า ซึ่งมันก็น่าจะสั้นลงแล้วก็เหมาะกับการทำแบบนี้ทุกวัน That's it for today นะคะทุกคน ep แรกของซีรีส์ wellbeing ของพีทถ้าเกิดออกมา feedback ไม่ดีก็จะเป็น ep เดียว เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใส่ ep หนึ่งเดี๋ยวเจอกันอีกที ep สองเลยถ้า work มันเป็นความตั้งใจของพีทตั้งนานแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า แล้วตั้งแต่พีทเริ่มเรื่องของจิตใจการดูแลตัวเองสุขภาพจิตการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่แม่งไม่ง่ายเลย คือพีทอะมีความสนใจในเรื่องนี้แล้วก็อยากจะทำซีรีส์แบบเนี้ยที่จะมาแชร์ journey นี้กับทุกคนอะนานละ แต่ก็มีคำว่าแต่เยอะมากแม่ แต่จะโอเคไหมแต่จะทำยังไงให้แม่น่าเบื่อแต่นั่นแต่นี่แต่ไปหมดรู้ตัวอีกทีสองปีผ่านไปยังไม่ได้ทำเลยเว้ย อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออเออทำทำแม่งไปทำไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะ คือถ้าไม่ได้เริ่มสักทีก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง หรือว่าจะต้องปรับปรุงตรงไหน ซึ่งในรายนี้มันไม่ใช่ how to หรือพี่รู้สึกว่ามันคือการเดินทางมันคือ journey อ่ะค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ เติบโตกันไปเรื่อยๆ ไม่ได้หมายถึงแค่ในแง่คอนเทนต์นะ แต่หมายถึงในแง่ของการดูแลตัวเองของพีทด้วย การเติบโตของพีท as a person and I'd like to take you along with me and if you are here up till this point I like you to congratulate yourself on embarking on a new journey with me and hopefully we'll get something out of it or if not we'll just come here and chill together <laughs> เพราะว่าอะไร พักเถอะพีท คือจริงๆยังมีอีกหลายเรื่องที่พีทอยากจะมาแชร์ in detail กว่านี้ความรู้สึกของพีทที่มีต่อการนั่งสมาธิ เติบโตมากับการนั่งสมาธิตั้งแต่ในโรงเรียน แต่ทำไมเราฝืนมาโดยตลอดสภาพจิตใจเป็นยังไงหลังจากได้ออกกำลังใจกับคุณหมอ หรือหลังจากที่พีทลองเขียน e future self journal แล้วแม่ง work หรือไม่ work ยังไง เราจะได้มาคุยกันต่อ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ หรืออยากติดตามดูซีรีส์นี้หรือเติบโตไปด้วยกันกับพีทแบบนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันนะคะ แชร์คลิปนี้แล้วใส่ในแคปชั่นบอกพีทหน่อยว่าชอบตรงไหนชอบอะไรทำไมถึงอยากดูอีก เราอาจจะมีอะไรเหมือนกันเยอะกว่าที่คิดก็ได้ ลองแชร์มาบอกกันดูอยากดูอะไรเพิ่มเติมจากซีรีส์ wellbeing ตรงนี้กับพีทเนาะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว bye.